กระทรวงเกษตรตอบคำถามการตรวจสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยาครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เกษตรกรต้องทำอย่างไรบ้าง ไปฟังคำตอบจากกระทรวงเกษตรเพื่อคลายข้อสงสัยตามนี้เลยครับคำถามแรก ใครมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทบ้าง ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตอบคำถามนี้ว่า เกษตรกรทุกกลุ่ม ทั้งกลุ่มพืช ประมง และปศุสัตว์ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรกับหน่วยงานนั้นๆ และได้ปรับปรุงทะเบียนปี หกสอง หรือปี หกสาม แล้ว มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรตามมาตรการนี้ครับ คำถามที่สอง สิ่งที่เกษตรกรต้องทำสำหรับเกษตรกรเพื่อให้ได้รับเงินเยียวยามีอะไรบ้าง คำตอบจากนายนราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตอบคำถามดังนี้ครับ เกษตรกรทุกรายให้ไปเช็ครายชื่อของตนที่ติดประกาศในหมู่บ้านครับ เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม หากพบรายชื่อในประกาศแล้ว ให้รอกระทรวงการคลังพิจารณาการจ่ายเงิน ผ่านบัญชีธนาคารธกส หรือธนาคารอื่นก็ได้ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ครับ คำถามที่สาม เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก่อนปี หกสอง แต่ไม่ได้แจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรต้องทำยังไงจึงจะได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้ ซึ่งนายธนาชีรวินิตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตอบคำถามดังนี้ครับสำหรับเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ก่อนปี หกสอง และยังทำการเกษตรอยู่แต่ไม่ได้มาปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ให้ไปตรวจสอบรายชื่อที่ติดประกาศไว้ภายในหมู่บ้านตามที่ตั้งแปลงปลูก สอง หากพบรายชื่อในประกาศแล้ว ขอให้รีบแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นี้ครับ คำถามต่อมา เกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาก่อน จะมีรายชื่อในประกาศหรือไม่ และจะต้องทำอย่างไรบ้างคำตอบโดยนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตอบคำถามนี้ว่าสำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่ยังไม่เคยขึ้นทะเบียนเกษตรกรมาก่อน จะไม่มีรายชื่อในประกาศครับ จะต้องทำตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เมื่อมีการปลูกพืชแล้ว สิบห้า วันตามเกณฑ์ ให้รีบติดต่อขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยสามารถขอเอกสารขึ้นทะเบียนเกษตรกรทบกศูนย์หนึ่ง จากผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้าน หรือเกษตรอำเภอได้ หรือสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มขึ้นทะเบียนทบกศูนย์หนึ่ง ผมจะให้ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดแบบฟอร์มทบกศูนย์หนึ่ง ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะครับ จากนั้นยื่นแบบทบกศูนย์หนึ่งพร้อมแนบหลักฐานที่กำหนดส่งให้ผู้นำชุมชนหรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรือนำส่งที่เกษตรอำเภอภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม นี้ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินการลงไปตรวจสอบแปลงของท่านให้ครับ คำถามต่อไปก็คือหน่วยงานใดที่รับขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้บ้างคำตอบก็คือเกษตรกรที่ปลูกพืชสามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอครับ เกษตรกรที่ทำประมงขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานประมงอำเภอหรือจังหวัดครับสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า สี่ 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 ครับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอหรือปศุสัตว์จังหวัดครับโดยสามารถเช็คสถานะการขึ้นทะเบียนผ่านทาง ไลน์ Official ได้ที่ แอท ดี ดี แอล ดี ไทยแลนด์ ครับคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับเกษตรกรควรไปปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรทุกรอบการผลิตเพื่อให้ข้อมูลเป็นปัจจุบันเสมอรองรับการช่วยเหลือเยียวยาจากภาครัฐทุกโครงการครับ นี่ก็เป็นข่าวสารจากกระทรวงเกษตรที่นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับเกี่ยวกับการตรวจสิทธิ์เพื่อรับเงินเยียวยาครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ